ตอนนี้เราก็อยู่เส้นทาง ดอนเจดีย์วาเล่นะครับ ก็มาถึงใกล้ๆบ้านทางแยกเมืองเครือไทยไปวาเล่นะครับ น้าเมธครับเส้นนี้เนี่ย ปกติเนี่ยทุกปีนะต้นปีเนี่ยจะมีเห็ด โคน เห็ดหอบอะไรออกเนี่ยสาเหตุเพราะอะไรตรงเนี้ย
สาเหตุหนึ่งที่พื้นที่นี้มีพวกเห็ด สารพัดเห็ดเนี่ย เพราะว่า ยังมีป่าไม้ที่ชุ่มชื่นอยู่ นะฮะ ทำให้ สิ่งของธรรมชาติเนี่ยที่ออกมาปีละครั้งเช่นเห็ดถอบ จะออกมาแล้วก็มีรสชาติที่อร่อย อีกอย่างคือเห็ดโคน ภายในเดือนนี้เห็ดโคนก็จะต้องโผล่ โดยเฉพาะป่าแถวนี้เนี่ยเป็นจุดที่ เห็ด น่าจะออกมากกว่าในพื้นที่อื่น นะฮะ
แล้ว ในอนาคตก็เป็น แหล่งเรียนรู้นะ
เพราะแถวนี้นี่ น่าจะ มีการแนะนำหรือนำพาเด็กนักเรียนมาชม สิ่งดีๆของธรรมชาติในพื้นที่ บ้านวะเล่เนี่ยนะฮะ น่าจะมาครับ